สวัสดีครับ พบกับตามใจพีมนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมได้รับคอนเทนต์มาจากพี่จงนะครับผมก็ เมื่อสักครู่พี่จงได้ถามวิธีการแก้หลังบ้านนะครับผมก็คือเผลอไป บล็อกนะครับผม เพื่อนหรือว่า FC ที่เข้ามาดูนะครับผมเผลอไปบล็อกเนาะโดยไม่ตั้งใจนะครับผมก็ ก่อนอื่นเลยนะผมก็ขอคนละ1 love 1กำลังใจนะครับผมเพื่อให้ผมได้ทำคลิปในวันต่อๆไปนะครับผมก็โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยครับผมไปที่ การตั้งค่านะครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก ช่องของคุณนะครับผม หน้าบ้านของผมเหมือนที่ผมเคยสอนคลิปเมื่อวานเมื่อคืนนะครับผมก็มาตรงนี้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมอันนี้ให้ทุกคนนะครับผมเข้ามาผ่านคอมพิวเตอร์นะครับผม เนาะเข้าผ่านคอมพิวเตอร์ถ้าโทรศัพท์เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวค่อยมา หรือว่าลองเข้าผ่านโทรศัพท์ดูนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะสอนวิธีให้อีกทีหนึ่งนะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะทำตรงนี้ให้จบก่อนเนาะ โอเคไปที่โลโก้ของเรานะครับผม เข้าไปที่ YouTube Studio นะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมมาที่การตั้งค่านะครับผมทันไหม ชุมชน นะครับผม อันนี้คือหน้าของ แอดมินนะครับผมแล้วก็ตรงนี้คือคนที่ถูกบล็อกนะครับผมอันนี้คือพวกรายชื่อที่สแปมแล้วก็มากวนในบ้านนะครับผมก็จะกดสมมุติว่าผมต้องการ จะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างก่อนเนาะ พิมพ์ สมมติว่าผมต้องการบล็อกตัวเอง ผมบล็อกตัวเองโดยไม่ตั้งใจผมก็แค่มากดกากบาทตรงนี้นะครับผมสมมติว่ารายชื่อตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นี่นะครับผมไม่สามารถนั้นได้โอเคไม่เป็นไร สมมติว่าผมบล็อกเนี้ยนะครับผมก็แค่กดกากบาทนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็กดบันทึก นะครับผม หลังจากนั้นทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมผมก็จะสามารถเข้าบ้านตัวเองได้ สามารถเข้ามาช่วยดูแลในด้านแอดมินต่อได้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมโอเค เดี๋ยวจะมาทวนให้ครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคช้าๆเนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมไปที่ โลโก้ นะครับผมไปที่โลโก้เนาะ ช่องของคุณ ไม่ใช่นะครับผมไปที่โลโก้ YouTube Studio การตั้งค่า ชุมชน แล้วก็มาที่ผู้ใช้ที่ถูกซ่อน นะครับผม ยกตัวอย่างเช่นพีมนะครับผมก็ไปกดที่ตรงกากบาทของคนที่ถูก บล็อกนะครับผมแล้วก็กดบันทึก หลังจากนั้นก็กดปิด แล้วลองให้ FC ท่านนั้น เข้ามาใหม่แล้วก็แจ้งเข้าไปนะครับว่าเรากดผิด นะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆ ก็ขอคนละ1ไลค์1คอมเมนต์1แชร์ นะครับผมเพื่อให้ผมได้ทำคลิปในวันถัดไปและก็ต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับหากผิดพลาดประการใด ก็กราบขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็วิธีการเข้าผ่านโทรศัพท์นะครับผม ในมือถือกับ ในมือถือกับคอมจะไม่เหมือนกันนะครับผมเขียนว่า YT Studio นะครับผม หลังจากนั้นให้ไปมันจะมีคำว่าเช็คอินหรือว่าอะไรสักอย่างครับผมลองเข้าไปดูนะครับผม แล้วเขาก็จะถาม Account ของเราเนาะ ให้เราเข้าไปดูนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็ได้นะครับเจอละนะครับผมให้เข้ามาตรงนี้เนาะ เนี่ย YouTube Studio เนี่ยครับข้างบนนี้เลยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ